ช่าง
อะไรรวยสุดอะไรรวยสุด
หมอตำรวจหมอรวยสุด
อืม ไม่จริง พี่เถียงขาดใจเหมือนกัน
จริง พี่เชื่อผมดิผมพูดจริงๆ
ลองมายืนกับพี่ไหม
มันต้องอะไรนะโหมดวิดีโอใช่ป่าวะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยใช้โทรศัพท์ไม่ได้อีกระยำ มีคนมาหาที่อู่เออว่ะ ลืม แล้วใครมาหาแล้วเขาไม่มีเบอร์โทรศัพท์แล้วเหรอ ใครมาหาที่อู่ มึงแกล้งปะนี่เอ้ยใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นครับพี่ชาย โอนไปกี่คนแล้วอันนี้โอนไปกี่คนแล้ว เฮ้ย ได้มาเป็นหมื่นแล้วเหรอ อ๋อผมลืมเก็บเงินค่าบอล10,000ไอ้ชิบหาย ใครวะใครมาหาผมที่อู่วะ ว่าไงมาเลนฮัลโหล เออใครมาหาเราที่อู่ ใคร คือผมอะ ยังไม่มีโอกาสได้เล่นคุยกับพวกช่างในอู่เลยอะ แม่งเคสมาไม่พักเลยผมไม่คิดว่ามันจะยุ่งขนาดนี้เนี่ย รีบเบิร์นกลับมาแล้วรีบเบิร์นกลับมาแล้วเบิร์นกลับมาแล้ว ตีวงกว้างปั๊บดิฟสวยๆปั๊บปี๊บ รถแทบจอ ทีดีพีแรงได้แค่นี้เหรอครับใช่แรงได้แค่นี้แหละ ไม่เป็นไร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  นายใครหาผม โอ้ย ฮัลโหล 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 can you hear me
สวัสดีครับ
นี่ มันทางนี้ทางนี้พี่มาลงมาตรงนี้
อ๋อ
พี่พายุสวัสดี
สวัสดีครับพี่ช่าง
นั่นทำไมพี่ไม่รู้หน้าแก่อะ
ดีครับโจ๊ก
เอ้า
คือนี่
หายยัง
หายแล้วน่ารักเหมือนเดิมแล้ว
โอเค
ไหนเรียกกระเป๋าอะไรเรียกกระเป๋าอะไร
เลขกระเป๋า431ทำไมเอาอะไรให้
อ่ะ
อุ้ย ทำไมให้อีกอันนึงอะไหนบอกว่าครบแล้วไง
ปนไปเกี่ยวมา ไม่บอก
ให้สาวด้วย
เอ้า นี่เราให้ครบแล้วนี่ให้เกินนะเปล่าให้ผิดคนไหม
ไม่ก็เอาโอ้โหพูดงี้เดี๋ยวจะเอาคืนเลยดีกว่างั้นเนี่ย
โอ้ให้แล้วให้เลยไม่ให้คืนหรอก
ไม่แล้วพี่ไม่รู้เอารถมาซ่อมเหรอมา หรือ
ไม่ใช่ก็มาหาเราไง
อ๋อนี่ใส่เสื้อผ้าตัวเสื้อตัวเดิมซักบ้างหรือเปล่าครับ
แวะมาหา ซักแล้วมีประมาณ 100ชุดใส่ทุกวันใช่
ใช่เหรอ ชอบใส่ชุดเดิมเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่แล
เดี๋ยวน้องจำไม่ได้
้วโบที่ผมที่หน้าผากอะ
อืม
ซักก็ยังครับซักก็ยัง
น่า จะขึ้นลาอย่างไหนดูสิ
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่เข้าเวรเลยอ่ะเขาบอก
สามโอ้โหหมอเยอะแล้วพี่ก็เลยไปเที่ยวเล่นดีกว่าอยากไปฟาร์มอ่ะวันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มเลย
หมอเยอะ มีตังค์เท่าไหร่แล้วมีตังค์เท่าไหร่แล้ว
ไม่ไม่เท่าไหร่เองประมาณไม่กี่แสน พี่อยากได้ GTB อ่ะเดี๋ยวรอก่อน
โอ้โหจีดีเอ้ย
น่าจะอีกสักเดือน <laughs> สองเดือน
ประ
จะได้ไหมเนี่ย
มาณ ล้านสองล้านสามมีแบบแต่งเต็ม
มันไม่มีคนขายก็ไปต่อคุณตำรวจเขาไม่ยอมขายบอกว่าจะเก็บเงินก่อน
อ้าววันนี้ ผมเห็นคนโพสต์อยู่นะผมเห็นคนโพสต์อยู่นะ
มันจะเป็น GTB 2อยากได้ GTB 1ต่างกันยังไงอ่ะ
พี่ก็ซื้อสองมันแล้วสลับกับของผมก็ได้นะจริง
ไม่เป็นไรสองมันต่างกับหนึ่งยังไงอ่ะ
สองเล่นก่อนหนึ่ง
อ้าวแล้วทำไมมันราคาถูกกว่าหนึ่งอ่ะเห็นเขาขาย1.2เอง
แต่ สองเล่นก่อนหนึ่งแต่หนึ่ง คุมดีคุมรถดีกว่าสอง
มัน อ๋อ เอาหนึ่งดีกว่าเอาไว้หนีตำรวจจะไปจกปูน
ประมาณนี้ โอ้โหพี่ไมโลนี่น่าจะหนีตำรวจ
จะไปขายยาเอ้า
นี่
พี่ฝึกจกปูนอยู่ช่วงนี้ดีมากโดนติดคุกแบบวันละสองรอบสองรอบเอง
ใช่เหรอ อ้าวนี่พี่ไมโลเรียกกระเป๋าเลย
เอา431ให้อะไรครับ
นี่ผมไม่ได้ใช้
อุ้ย เอาคือกะว่าพี่ติดคุก
ใช่จะได้ไม่ต้องติดออกมาได้เลยผมมีอยู่7
<laughs>
ใบเนี่ยไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
หนึ่งใบมันได้
หนึ่งใบก็10 นาทีไงก็ถ้าสมมติติดคุกใช่เปล่าแต่พี่ไม่รวมเป็นหน่วยงานอันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ
กี่สองถุง หน่วยงานเท่ากันเท่าประชาชนครับ
คือมันต้อง ถ้ากับติด2 ถุง 5 นาทีหลบหนีไม่มี
2 ถุง10 นาทีไหม
ไอ้ 2 ถุง 10 นาทีก็นี่ไงใช้ไป่ปุ๊บออกได้เลย
ใช โอเค
โอเคนี่
โอ้แล้วเรากลับไม่ไปทำบ้างเหรองานดำช่างทำได้ไหม
เอา ทำได้ครับแต่ไม่ทำตั้งใจทำงานดีกว่า
อืม เป็นไงเงินดีไหมทำงานวันแรกน่าจะยุ่ง
เมื่อวานได้มาประมาณครึ่งแสน
โอ้โหเอาจริงๆว่าพี่เป็นหมอมาตั้งนานอยู่ทั้งวันยังไม่ได้เลย50,000อ่ะ <laughs> ใช่
ใช่เหรอ อันนี้คือรวม paycheck ก็เปล่า
จริงจัง พี่พูดจริงจังรวมแล้ว
รวม paycheck ก็ยังฮะจริงเหรอ
จริงจังแบบจริง
อ้าวทำไมน้อยจังอ่ะ
จริงแบบจริงจัง เต็มที่พี่5 ถึง 6 ชั่วโมงพี่ได้ประมาณ10,000 ถึง 20,000อะเต็มที่เลยนะ
อ้าวทำไมมันได้น้อยขนาดนั้นน่ะ
ก็ paycheck มันขึ้นครั้งของพี่แบบยศใช่ไหมก็เป็นหมอก็ครั้งละ900ครึ่งชั่วโมงเก้าร้อย
อ๋อพี่ไมโลแบบยศยังยศน้อยอยู่
โอ้โหแล้วก็ใช่ก็ขึ้นมาแล้วตอนแรก500นะแล้วก็เพิ่มมาเป็น800 แล้วก็เก้าร้อย
เฮ้ยแต่ยศสูงๆผมว่าน่าจะแบบ 3-4 พันนี้ป่ะ
นี่ ไม่เคยถามเลยอะว่ายุทธที่แบบไม่รู้เท่าไหร่แต่โหแต่กว่าจะไปถึงขั้นนั้น
แรกๆมันก็จะแบบนี้แหละแต่คือ
อืม
พอถึงตอนนู้นใช่เปล่าชั่วโมงหนึ่งก็รับเลย5,000 2 ชั่วโมงก็10,000อะไรแบบเนี้ย
ฮะ มันถึงเหรอไม่น่าจะถึงนะพี่ว่า
อ้าวก็ปกติหน่วยงานก็เป็นแบบนั้นนะ
ยกเว้นหมออะเป๋า หมอไม่รวยจริงๆเลยจริงจัง
ไม่ โอ้โหผมเถียงขาดใจหมออะโคตรรวย
พี่เถียงขาดใจเหมือนกันทำงานมา2
จริง
เดือนไม่มีทางเอาจริง
จริง
ถ้าให้เทียบในหน่วยงานนะน่าจะจนที่สุด
ที่ถ้าอันนี้ผมบอกข่าววงในคือถ้าสมมติเทียบหน่วยงาน
ว่าไง
ระหว่าง
อืม
เชฟ
อ่าอะไรรวยสุดอะไรรวยสุด
ช่าง หมอตำรวจหมอรวยสุด
อืมอืม ไม่จริง พี่เถียงขาดใจเหมือนกัน
จริง พี่เชื่อผมดิผมพูดจริง
ลองมายืนกับพี่ไหมวันละ10 ชั่วโมงเดี๋ยววันไหนพี่ตั้งเลย 10 ชั่วโมง
ๆไม่พี่ไม่คือแบบมันเพิ่งเริ่มต้นไงเพิ่งเริ่มต้นมันก็ไม่มีอันไหนรวยหรอก
อ้าว <laughs> 2 เดือนแล้วนะ โอเคพี่โจทนอีกสัก5 เดือน
ไอ้รถคันม่วง ๆ นี่ของใครเนี่ย
พี่
5 เดือน
ไมโลเคยได้ยินข่าวหมอขายเงิน
ของ
ข่าวอะไร
นะเปล่า 5-6 ล้านอ่ะ
เพื่อน
ได้ยินก็ผอเก่าแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขามีได้ยังไงเพราะเขาอาจจะอยู่มาเป็นปีแล้วอะเป๋าแล้วเขาเป็นยศผอกับรองผอไงอันนั้นมันก็
โอ้เดี๋ยว นั่นแหละไม่แต่ยศเกือบรองผอ.ก็รวยป่ะ
โอ้โหแล้ว มาพี่ยศไอ้นี่แล้วนะนักเรียนแพทย์แล้วอะ intern แล้วขึ้นมาสามยศ
โอ้นักเรียนแพทย์เดี๋ยวพอขึ้นอีก
ปะ อาสา ก็ขึ้นมา
แล้วคือเวลาสมมุติว่าเวลาพี่ไมโลช่วยคนหนึ่งใช่ป่ะพี่ไมโลได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
ก็ ถ้าสมมติจะจ่ายบิล300ใช่ไหมก็ได้270หัก10%เข้ากองกลางครับ
พี่เผาครับเคสหน้าครับ
ได้ 270
ค่าบิลทุกอันหัก10%ทุกอันเข้ากองกลางใช่
ก็คือ 10 คนก็ 2,000 สมมติ10คนก็ 2,700
ใช่ค่ะอืมไม่ใช่ซี
20 คน
ก็สมมติเอานอนเตียงคนละ90 บาท10 คนก็900
ไม่หมายถึ
คิดอย่างนี้
งช่วยคนดิแบบ
เดี๋ยวถ้าเป็นช่วยคนก็ถ้ามีแกงก็300ในเมืองใช่ไหมถ้าไม่มีแกงก็ 400
ก็ตีไป270ใช่ไหม270 10คน 2,700 10 คน
ใช่ 2,700
2,700บวกเปเช็คอีกอุ้ยเชื่อผมเดี๋ยวขึ้นไปอีก 2-3 ยศรวยเลย
อะ <laughs> เมื่อไหร่น่าจะอีกประมาณสัก5
อ๋อที่7
เดือน เพราะว่ามันยศประมาณยศละเดือนละมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด
ถ้าตา 1,000หมอตามพี่เพชร เชื่อผมดิหมอรวยสุด
ขั้นละเดือนขั้นละเดือนกว่าๆขึ้นอยู่กับการเข้าเวร
พี่เมโลเชื่อผมดิ หมอรวยสุด
จริงเหรอ
จริง
พี่ยังไม่เข้าถึงคำนั้นเลยเอาจริง
จริงคือผมจำได้ผมเคยถามพี่ตำรวจเขาเป็นนักเรียนเขาก็ประมาณนี้นะ800-900
เขาได้เยอะไม่เขาได้เยอะกว่าพี่ไปถามมาแล้วเหมือนกันแอบหาข้อมูล
ไม่แต่ คือพี่ตำรวจเขาไม่มีบินไม่ได้ใส่บินนะ
เออใช่เขาใส่บิลเฉพาะเวลาจับเคสได้
ก็คือแบบ สมมติครึ่งชั่วโมง1,200 1,200 ชั่วโมงนึงก็ 2,400เองอะ
<laughs> เออเขาก็จับเคสไงช่วงนี้เคสปูนน่าจะชุกชุม
พี่พายุผมตอบพี่พายุใช่เปล่า
ใช่แล้วครับโจ๊ก
ผมตอบพี่ใช่ไหมผมตอบพี่ใช่ไหม
หรอ พี่ช่างคนเนี้ยเขาถือดอกกุหลาบตลอดเวลาเลยนะไม่รู้เขาถือทำไมตลอดเวลาเลย
โหนี่เมื่อวานผมคุยกับพี่พายุชีวิตโคตรเศร้า
เป็นไงมั่ง โอ้ยพี่ช่างเขาใจดีมากเลยนะ
เคย เฮ้ยแต่เอ้ยนี่ผมเล่าได้เปล่าพี่พายุผมเล่าได้ไหม
เล่าดีเล่าดี
คือพี่พายุเคยมีแฟนคนหนึ่งอยู่ในอู่ชื่อน้ำผึ้ง
ทำไมครับ ทำไม อ่ะน้ำผึ้ง
แล้ว
ในเมืองนี้มีกี่น้ำผึ้ง
เลิกกันไป
อะ
ทีนี้ตอนเข้าสมัครรับจ้างเหมือนเดิมตอนที่รีใหม่ใช่ปะ
อ่ะ
คนที่ชื่อน้ำผึ้งก็ไม่ยอมกลับมาสมัคร
อืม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 
เพราะว่าพี่พายุอ่ะน่าจะ
อ่ะ
อยู่ในอู่น่าจะแบบไม่ยากเจอ
ฮะไม่ใช่หรอก
ใช่จริงๆเพราะว่าเมื่อวานผมเจอคนชื่อน้ำผึ้งอ่ะ4 รอบแล้วเขาพูดถึงช่างเยอะมากเขาแบบ
แล้วเขา
มีตัง happy มีความสุขสารพัดแต่คือผมถามเขาว่าทำไมถึงไม่กลับมาสมัครเขาบอกว่าครอบครัวไม่อยู่แล้วครอบครัวเดิมไม่อยู่แล้ว
ว่าไง เออเออ
แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกจริงผมว่านี่แหละพี่พายุนั่นแหละ
ไม่เขาเหงาแล้วเราไปโทษพี่เขาได้ยัง
ไม่คือ
ไงทำให้พี่เขาเสียใจนะ
ไม่ใช่พี่พายุเป็นคนโดนบอกเลิกนะ ขอบคุณมอสครับตราตาเตอร์ครับแล้วก็ดูแฟมิลี่นะ
ใช่แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่มีเพื่อนคนอื่นหรือเปล่าแบบมาอยู่ก็เหงาเงาไงเขาเลยไม่อยู่ อ่ะเปล่าใช่ไหม
อาจจะใช่
ไม่หมอจะรวยตอน airdrop
ไม่แต่ตอนนี้ช่างพายุเขาก็มีแฟนแล้วไม่ใช่หรอ
นอนเตียงโอ้สารพัด
ยังไม่มีครับ
มีแล้ววันนั้นมันเราเห็นลงรูปคู่
อ้าวมีแล้วเหรอพี่พายุมีแฟนแล้วเหรอ
เอ๊ะ
ยังไม่มี
วันนั้นเห็นนะอยู่ถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงอ่ะ
ไม่ ใช่เห
เอ
วันนั้นกับวัน
รอ
ะ
นี้คนละวัน
อ้าว
นี่เนี่ยผมได้คุยกับพี่พายุเยอะสุด
เอ๊ะเพิ่งลงไปเองนะ <laughs> ไม่ถึงอาทิตย์ก่อน
ใน
คนนั้นเอ้าแล้วคนที่ลงรูปอาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์เองนะหายไปไหนแล้ววะ
อู่ นี่พี่พายุคันนี้
โอ้
ครับ
เก็บตังค์ซื้อเองหรือเปล่า
ใช่ใช่จะทำตัวเอง
พี่พายุไหนๆก็ไหนๆแล้วขอยืมไปจกปูนหน่อยดิ
ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ต้องใช้รถทำงานแล้วเปล่า
ใช้รับเคสอ่ะ
นี่เอาการเดียนมาลงไปยกให้เลยชั่วคราวแลกกัน <laughs> โอเค
มันให้ยืมไปทำงานดำได้เหรอ
ได้ไหมยังไม่ได้เหรอ
น่าจะไม่ได้นะน่าจะไม่ได้ครับ
เอา
มันเป็นช่างดำมัน
ใช่ใช่ห้ามให้ยืม
อ๋อเมื่อกี้ไฟดับใช่พี่มาหาแล้วก็ให้เขาวอหา
ใช่เมื่อกี้มีคนในวออยู่คิมเสร็จแล้วใครอ่ะ
เฮ้ย วันนี้ เอา
ชิมเสร็จแล้วก็ลม
แล้วทำไมเราจำอะไรไม่ได้เลยว่าเราคิวได้
อ๋อคือ ตารางเวรมันอัปเดตตลอดเลยผมต้องดูอีกหน้าต่างหนึ่งตลอดเลยอ่ะ มันแบบ
โอ้สู้ๆน
พี่เดี๋ยว
วุ่นวายมากๆเลยครับ
ะ
พี่ไปรับเคสก่อนเดี๋ยวโจ๊กรอเคสต่อไปนะ
อ่ะอัน
โอ้พี่พายุเขาดูแบบ
นี้คืออันนี้ก่อนนี่คืออันนี้ตามพี่แล้วเหรอ
เสียงโมโนโทนมาก <laughs>
ใช่ใช่ตามพี่แหละ
ต่อไปก็โจ๊กไงใช่ไหม
โอ้ต่อไปผมแล้ว
อืม โหใส่ดูสิใส่ชุดช่า
นี่เขาบอกเขากำลังทำชุดใหม่ชุดนี้ไม่เท่เลยผมอยากได้ขาสั้นน่ะ
งโอ้โห เอา แล้วช่างก็ใส่อย่างนี้ก็เท่อยู่แล้วนะ
แต่ ไม่แต่เขาบอกว่าชุดใหม่เนี่ยมีแต่เสื้อกางเกงใส่อะไรก็ได้
ว่าแต่รองเท้ามันเป็นยังไงทำไมมันลอยๆ
ผมรออยู่ อ๋อมันนี่
แปลกๆอ๋อมันเป็นจมดิน
ไงปกติแล้ว ใช่มันจมดินสงสัยเป็นคนเฮ้ยเคสมา
ใช่ใช่ มาแล้วเหรอ
แล้วแป๊บหนึ่งผมดูก่อนที่ไหน
เอ้ยหล่อเท่เลยใส่ ชุดช่างแบบหล่อเท่
เฮ้ยใกล้ๆพี่ไม่รู้รับแป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเค
ขอบคุณโมเมนต์ครับผม100ดวง
Everything you know is in your mind.